น้ำตาของเธอคือแสงดาวของฉัน
ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะสวัสดีครับ
ความมืด ความมืดและความว่างเปล่าปกคลุมไปทั่ว บางครั้ง ฉันก็เริ่มคิด มันน่าจะมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงนี้ อะไรสักอย่าง ที่ไหนสักที่ ดังนั้นฉันจึงเริ่มค้นหา ฉันไม่รู้ว่าฉันหาอะไรอยู่กันแน่ แต่ยิ่งฉันเดินมาขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งเห็นแสงมาจากระยะไกล อุ้ยน้อง น้องน่ารักอะ่ะ <laughs> อันนี้เป็นตัวละครที่เราเล่นหรือเปล่าเนี่ย ทำไมน่ารักจัง ยิ่งฉันเดินเข้ามา ฉันก็เจอแสงอีกดวง และอีกดวง รอยทางแสงอันเจิดจ้า พวกมันเดินทางไกลออกไป ส่องแสงทะลุผ่านรูเล็กๆในความมืด ฉันรู้สึกหลงใหลในพวกมัน ฉันตัดสินใจที่จะเดินจนกว่าจะไปถึงต้นตอของแสงพวกนี้ อุ้ยแล้วอันนี้ใครเนี่ย อ๋อยังบอกเราเมื่อกี้ความมืด อันนี้คือแสงใช่ไหม เป็นแบบคล้ายๆน้องแสงหรือเปล่า ฉันเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งลงบนเตียงที่ทำมาจากดวงดาว มันช่างเป็นภาพที่สวยงาม น้องชื่อสเปซ มีใครบางคนอยู่ที่นี่ด้วย อืมแล้วน้องร้องไห้อยู่ ฉันควรพูดอะไรกับเธอดี เอาแล้วมี choice อยู่ choice เดียว <laughs> แล้วให้เลือกเนี่ยนะ ขอโทษนะ แต่ว่าเธอร้องไห้อยู่เหรอ ฉัน ฉันรู้สึกเหงา ฉัน ฉันหยุดมันไม่ได้อะ แต่ว่าตอนนี้มีคนอยู่ด้วยแล้วนี่ ฉันคิดว่าจะไม่มีใครสักคนมา แต่เธอก็อยู่ที่นี่ ฮึฉันมีความสุขจังเลย ถ้าเธอมีความสุขงั้นก็หยุดร้องไห้เถอะสเปน น้องอีกคนเขาชื่อทายนะ เป็นน้องความมืดเมื่อกี้ใช่ไหม หา เธอรู้ชื่อของฉันได้ยังไง อืม จะว่าไปเขายังไม่ได้บอกชื่อเลยนี่ ฉันไม่รู้ ฉันแค่หลุดปากออกไปนะ ฉันรู้ชื่อของเธอได้อย่างไร เธอไม่เคยบอกฉันเลยนี่ แต่มีบางอย่างกับเธอที่ฉันรู้สึกคุ้นเคย เหมือนกับว่าเราเคยเป็นเพื่อนเก่าแก่กันมาก่อน อืม มันไม่แฟร์เลยอะ ฉันยังไม่ทันแนะนำตัวเลย แล้วตอนนี้ฉันต้องถามชื่อเธออีก ฉันชื่อไทม์ อ่านว่าไทม์ใช่ไหมไทม์ ไทม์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  เธอกำลังทำอะไรน่ะ การที่ฉันพูดของชื่อของเธอแปดครั้งทำให้ฉันจำได้ เลขแปดวางตะแคงจะเป็นสัญลักษณ์อนันต์ เพราะแบบนั้นไงฉันจึงไม่มีวันลืมไง อืม ฉันเข้าใจแล้วล่ะ นี่ไทม์ เธอมาจากที่ไหนหรอ เธอมาจากที่ไหน อืม ถ้าเป็นถ้าเป็นน้องอะรู้ แต่ผมไม่รู้ไง เอาเป็นว่าตอบแบบจุดเริ่มต้นแล้วกัน ถ้าฉันจะตั้งชื่อให้กับที่นั่น ฉันคงเรียกมันว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น อืม ก็จริงนะ มันฟังดูมีเหตุผลที่จะเริ่มต้นที่จุดเริ่มต้น นั่นทำให้จุดที่เราอยู่ตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางหรือเปล่า แต่เธอเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม ฉันไม่รู้ว่าเราเรียกตรงนี้ว่าจุดกึ่งกลางได้ไหม ได้สิ ที่นี่เปลี่ยนแปลงแล้วนี่ เปลี่ยนแปลงไปแล้วงั้นเหรอ ใช่ ตอนนี้เธออยู่กับฉันที่นี่ไทม์ ดังนั้นก่อนหน้านั้นเป็นจุดเริ่มต้น และตอนนี้เป็นจุดกึ่งกลาง มันก็มีเหตุผลในแบบของมันนะ เธอช่างเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆ ดังนั้นถ้ามันมีจุดเริ่มต้น มัน มันจะมีจุดจบไหม มันจะมีจุดจบไหม ก็อาจจะกับใครจะรู้ เราจะตอบว่าใครจะรู้แล้วกัน ฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยเห็นมันเหมือนกัน อืม บางทีอาจจะมีอันนึงนะ ถ้าเกิดว่าจุดจบมันเศร้าล่ะ จุดเริ่มต้นมันเหงานะ แล้วถ้าจุดจบมันเป็นแบบนั้นเหมือนกันไหม อืม ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนั้นเลยอะเว้ยน้องร้องไห้อีกแล้ว <laughs> น้องแบบขี้เหงานี่หว่า เธอร้องไห้เยอะนะว่าไหม ใช่ เพราะดูสิทุกครั้งที่ฉันร้องไห้ ดวงดาวพวกนี้ก็ออกมา ฉันเห็นแล้วล่ะ แต่บางทีมันอาจจะดูหยาบคายที่พูดเรื่องนั้นน่ะ ฉันเองก็อธิบายมันไม่ค่อยได้หรอก แต่ไม่รู้ทำไมพวกมันทำให้ฉันรู้สึกเหงาน้อยลงน่ะ ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นมา เธอแค่อยู่ตรงนี้แล้วนั่งผลิตดาวออกมาเหรอ ใช่ อย่างที่เธอเห็น จากที่ที่ไม่มีอะไร ฉันกะที่จะใส่อะไรบางอย่างเข้าไปไง ฟังดูมีเหตุผลไหมล่ะ ฉันก็ว่างั้นนะ แล้วเธอทำอะไรได้เหรอไทม์ อ๋อน้องขับเคลื่อนจักรวาลได้ ฉันสามารถที่ทำให้จักรวาลเคลื่อนไหวไปข้างหน้าและย้อนกลับ ฉันสามารถที่จะกระโดดไปช่วงเวลาไหนก็ได้ที่ฉันเคยสัมผัสมาแล้ว ว้าว ฟังดูเป็นงานที่ยากนะ การสร้างดาวยังดูยากสำหรับฉันนะ ไม่ มันง่ายดูสิ ฮือ <laughs> แค่น้องร้องไห้ก็มีดาวออกมาละ ฉันไม่ตั้งใจทำให้เธอร้องไห้อีกรอบนะ อันที่จริง นี่เป็นโอกาสที่ดีเลยที่ฉันสาธิตนะ ฮะ เอาล่ะ ฉันได้จำผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้น้องจำดวงดาวเหรอ ตอนนี้ฉันจะย้อนกลับไปตอนที่เธอพูดว่าสร้างดาวนั้นฟังดูยากกว่า และฉันพยายามที่ทำให้เธอหยุดร้องไห้ ฉันต้องย้อนกลับไป ฉันมีปุ่มเพื่อย้อนกลับไปอยู่นะ ฉันมีปุ่มเพื่อย้อนกลับไป อ๋อหมายถึงปุ่มนี้เหรอ อ๋อนี่คือเราเป็นคนย้อนเองเหรอ <laughs> ใช่ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งร้องไห้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามันง่ายเลยเลยนะ ฮะ เธอรู้ได้ไงว่าฉันกำลังทำอะไร นี่เป็นเวลาของฉัน เธอร้องไห้มาก่อนหน้านี้แล้ว ดังนั้นฉันจึงย้อนกลับมาตอนก่อนที่เธอร้องไห้เพื่อจะหยุดเธอ ว้าว สุดยอดไปเลยไทม์ อืม มันไม่มีอะไรหรอกจริงๆ เธอรู้บางอย่างนี่ ฉันเพิ่งจะเจอกับเธอ แต่มันรู้สึกว่าเราเหมือนรู้จักกันมาก่อนหน้านี้เลยนะ เธอรู้ชื่อตั้งแต่เธอมาครั้งแรกที่เจอกับฉัน ดังนั้นลางสังหรณ์ของเธออาจจะเป็นจริงก็ได้ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าคุยกับเธอก่อนหน้านั้นมาเลยนี่ เหมือนกับที่ฉันจำไม่ได้ว่าร้องไห้ก่อนที่เธอจะย้อนกลับมาจากอดีตนะ มันต้องเป็นพาราดอกแน่ๆ เฮ้ เธอหาฉันเจอในตอนแรกได้อย่างไรล่ะ ฉันแค่ตามดาวของเธอมา และเธอก็อยู่ตรงนี้ โอ้ นั่นหมายความว่า ถ้าเราต้องแยกกัน ฉันก็แค่ต้องร้องไห้ แบบนั้นเธอจะเจอฉันเสมอไง ก็ใช่ แต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าฉันชอบที่ต้องคิดถึงตอนที่เธอร้องไห้ไหมนะ ฉันยังไม่จำเป็นต้องทำนี่ แต่ที่เธออยู่ตรงนี้กับฉัน ฉันค่อนข้างกลัวที่จะกลับไปอยู่คนเดียวอีกครั้งน่ะ <laughs> เฮ้ยน้องขี้แง เอาล่ะ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยู่ข้างนอกนั่นแล้วนี่ ฉันเองก็ไม่มีผลที่จะไปไหนหรอก หาคนอื่นๆ โอ้ ไม่นะ ถ้าข้างนอกนั่นมีใครสักคน เธอคิดว่าพวกเราควรไปหาเขาหน่อยเหรอ อืม ถ้ามีใครสักคนเหรอ ที่นี่ก็จะมีแค่ความมืดกับแสง งั้นเนี่ยเราตอบไปว่า แต่น้องก็จะเหงาไหมไง งั้นเราต้องไปด้วยกันไหม งั้นเราก็บอกเราควรที่จะไปแล้วกัน เธอไม่อยากให้พวกเขารู้สึกเหงาสินะ ใช่เลยล่ะ ฉันดีใจนะที่เธอเข้าใจทำ พวกเราเดินเข้าไปสู่ความว่างเปล่าด้วยกัน เพื่อจะได้หาว่าเราจะหาอะไรเจอข้างนอกไหม แต่ทั้งหมดที่เราเจอมีเพียงความมืดมิด อืมเป็นน้องผมดำกับน้องผมขาว และยิ่งเราเจอความมืดมากเท่าไหร่ สเปนก็ยิ่งร้องไห้มากขึ้นเท่านั้น ฉันไม่ชอบที่เห็นเธอร้องไห้เลย ฉันไม่อยากให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว อย่างน้อยที่สุด เธอยอมที่จะพักเมื่อฉันแนะนำไป มันมีปุ่ม save ไหมอะ อันนี้ไง save save โอเค มีแค่นี้ใช่ไหม ฉันปิดตาสักพักหนึ่ง และเมื่อฉันเปิดตาอีกขึ้นมา ฉันกลับมาอยู่ในความมืด สเปซ ไม่มีใครตอบ เอาน้องสเปซหาย ดวงดาวทั้งหมดก็หายไปด้วย นี่ฉันทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า ฉันจะย้อนกลับจากตรงนี้ ก่อนที่ฉันจะหลับตา ฉันจะไม่หลับตารอบนี้ ฉันต้องตั้งสติ ฉันจะได้ไม่พลาดที่เห็นว่าเป็นอะไรที่ทำให้ทุกอย่างมืดสนิท ไทม์จู่ๆเธอก็ดูเครียดขึ้นมานะ บางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น แต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร บางอย่างแปลกๆ มองไปรอบๆจักรวาล ฉันเห็นบางสิ่งกำลังบังแสงดาว เอาไว้จากระยะไกล ฉันสังเกตได้ถึงความผิดปกตินั้น ฉันแทบจะแยกสิ่งนั้นออกจากพื้นหลังอันความมืดมิดและความว่างเปล่าไม่ได้ ข้างนอกนั้นมีใครสักคนอยู่จริงๆด้วยสินะ ทันที ทันทีที่ร่างนั้นรู้ตัวว่าฉันเห็นตัวเขานั้น ร่างนั้นก็หายตัวไปในทันที ฉันวิ่งไปยังบริเวณที่ร่างนั้นยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้ คิดว่าฉันอาจหาเขาเจออีกครั้งอย่างง่ายดายจากระยะนั้น แต่ทันใดนั้นเอง เธอก็ปรากฏตัวขึ้นมาจากหลังสเปน เธอเป็นใคร นิว อุ้ย เธอเดินทะลุผ่านสเปนไป ค่อยๆลบตัวตนของเธอออกไป เมื่อเธอหายไปดวงดาวดวงดาวรอบตัวเธอก็ค่อยหายจางไปด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้ สิ่งที่ฉันพลาดไป ตอนที่ฉันคลาดสายตาจากเธอ มันแย่มาก ฉันอยากจะให้มันหยุด ณ ที่ที่สเปนยืนอยู่ต่อหน้าฉัน ตอนนี้มีเพียงนิน เธอทำอะไรกับสเปนน่ะ และดวงดาวพวกนั้น เธอเอาความสวยงามไป และที่เหลืออยู่ตอนนี้มีเพียงความว่างเปล่า แต่ มันสวยที่ที่เป็นอยู่นี่ ไม่ใช่หรอ ไม่ ไม่ ฉันไม่ชอบมัน เอาสเปนกลับมา เอาดวงดาวของเธอกลับมา ถ้านั่นเป็นความรู้สึกของเธอแล้วก็ ฉันจะขังเธอไว้ในช่วงเวลานี้จนกว่าเธอจะเข้าใจ ไม่ อ้าว แล้วเรากดอะไรไม่ได้ อ๋อ เราต้องใช้ใช้พลังเราใช่ไหม ย้อนเวลา ทำไม ทำไมฉันถึงย้อนเวลาผ่านจุดนี้ไปไม่ได้ ถ้าฉันไปต่อแล้วก็ สิ่งที่ฉันจะเห็นคือ เธอเดินผ่านทะลุสเปนไป และค่อยๆลบตัวตนของเธอออกไป เมื่อเธอหายไปดวงดาวรอบๆของเธอก็ค่อยหายจางไปด้วย และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ สิ่งที่ฉันพลาดไป ตอนที่ฉันคลาดสายตาจากเธอ มันแย่มาก ฉันอยากให้มันหยุด นาทีที่สเปนยืนอยู่ต่อหน้าฉัน ตอนนี้มีเพียงนิน ทำไมเธอถึงหยุดฉันจากการย้อนกลับล่ะ ทำไมถึงย้อนกลับไปปกป้องสเปนจากเธอไม่ได้ แบบนั้นก็ไม่แฟร์สิ แฟร์เหรอ มันไม่แฟร์ที่จู่ๆเธอเอาตัวสเปนไปนะ เธอไม่ชอบมันเหรอ ไม่ไม่ฉันไม่ชอบมัน เอาตัวสเปนกลับมา เอาดวงดาวกลับมา ถ้านั่นเป็นความรู้สึกของเธอแล้วล่ะก็ ฉันจะขังเธอไว้ในช่วงเวลานั้นจนกว่าเธอจะเข้าใจ เอาแล้วเราทำอะไรไม่ได้ แต่เรามี save อะ แต่เรามี save อะเราใช้ save ได้ไหมอะ ถ้า save นี่มันจะนับไหม ไม่น่านับนะ save อะ งั้นเดี๋ยวเราย้อนเวลากลับไปอีก มันย้อนกลับไปได้แค่นี้หรอ แล้วบทพูดเดิมก็บทพูดเดิมเลย เอาแล้วทำไงอะ ต้องโดนขังเหรอ อืม หรือเราต้องเริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่ คือเราเริ่มใหม่ก็บทพูดใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ยเกมดีอะ ความมืด ความมืดและความว่างเปล่าปกคลุมไปทั่ว แต่ฉันรู้ว่ามีใครบางคนอยู่ข้างในนั้น ฉันแค่ต้องหาเธออีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นฉันจึงเริ่มค้นหา ฉันอยากที่จะหาสเปน ยิ่งฉันย้อนรอยทางที่ฉันเคยเดิน ฉันก็ยิ่งเห็นแสงของเธอมาจากระยะไกล นี่ไงสเปน สเปนนั่งอยู่ตรงนั้น นั่งบนเตียงที่ทำมาจากดวงดาวของเธอ อย่างที่ฉันเคยจำได้ โอ้ มีใครบางคนอยู่นั้นจริงด้วย เธอร้องไห้อยู่หรอ กับเธอยังไม่ตาย มาเริ่มเริ่มต้นมีสองช้อยแล้วนะ
เดี๋ยว อี พี นี้ผมจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกัน part หน้าครับ และนี่คือ HerTear น้ำตาของเธอคือแสงดาวของฉัน เจอกันครับ